จากตัวเลขเรตติ้งและกระแสต่างๆ ก็คือความรักและพลัง support จากพี่ๆแฟนคลับทุกคนค่ะ
ละครขวัญฤทัยสร้างตำนานไม่พักตั้งแต่เริ่ม EP 1 แจ้งเกิดพระเอกหน้าหวานไมกี้ปณิธาน แจ้งเกิดคู่จิ้นปณิดาไมกี้ญดานรินยาทำตึกมาลีนนท์แตกทุกครั้ง ด้วยกองทัพแฟนคลับที่มาให้กำลังใจท่วมท้น เป็นความสำเร็จที่ทำทั้งคู่ใจฟูสุดๆค่ะ
ดีใจครับผมตื่นเต้นทุกครั้งครับผมที่ได้มาเจอแบบแฟนคลับรู้สึกดีมากๆ แล้วก็หายเหนื่อยทุกครั้งมันฮีลใจเรามาก ๆ เลย
เรื่องขวัญฤทัยพาหนูมาไกลมาก จากก่อนหน้านี้เวลาเรามี
งานหรือมีอะไรเงี้ยก็จะมีคนไปหาเราแบบ3-4 คน
วันนี้คือมีหลาย ๆ คนมาหาเราแบบเพิ่มมากขึ้น ก็อยากขอบคุณทุกคนเหมือนกันค่ะ หนูอะเหวอเลย หนูแบบเข้ามาหาใครนะ ก็ถามเขาเขาก็บอกมารอเนี่ยตกใจค่ะ กรรมการอึ้งเลย
ตกใจเหมือนกันครับ ทั้งชีวิตนี้ไม่เคยมีแฟนคลับมาก่อน
ย้อนไป 3 ปีที่แล้วผมยังแบบเพิ่งจบม.6 มาเปิดหมวกอยู่ข้างถนนอยู่เลย
พอมาวันนี้แบบชีวิตเปลี่ยนเลยครับเราก็เล่นกันอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วครับในกองถ่ายก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์แบบพี่สาวคนสวยกลับมาเด็กก็ดีครับ ก็ดูเป็นผู้ปกครองดีครับ <laughs> คนอาจจะคาดหวังให้เราแบบ in love กันหรือเปล่า คาดหวังให้หยุ่มกัน
เริ่มเลย
ครับ
จะเอาเหรอ
ชื่อว่า
ปณิดาวันแรกเรียกผิดเลย
วันแรกเรียกอะไร
ปฏิดา
โอ้โห
คิดว่าชื่อละครใหม่
ใช่คิดว่าเป็นชื่อละครคิดว่าเป็นชื่ออะไรแล้วพอเข้าไปจริงๆคือแบบเป็นแบบปันนิดาคือปั่นนิทานกับยาดา
ชอบเพราะว่าความเป็นธรรมชาติ ขอบคุณที่ทำให้เราได้ค้นพบเขาทั้งคู่เลยค่ะ
ขอให้ทั้งคู่ประสบความสำเร็จในอนาคตนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอน
ฉากน้ำตกปากมันก็เป็นฉากในตำนาน
ขอชื่นชมไปทางช่อง 3 แล้วกัน ขอบคุณที่ผลิตอะไรดีๆ ให้เราได้ดูในทุกๆค่ำคืน
สองตอนสุดท้ายนี้แล้วยังมีอุปสรรคอยู่เนาะ
มันเหมือนอยู่ในช่วงที่เราสองคนกำลังพิสูจน์ความรักกันอยู่
ใช่ครับ
ต่างฝ่ายต่างยังแบบยังรู้สึกดีๆหากันอยู่ก็จริง แต่ว่าสถานการณ์โดยรอบอะจะนำพาให้เราสองคนอะได้กลับมารักกันหรือเปล่า
ก็ขอส่งไม้ต่อให้กับเชษเฮนรี่เมลอนของเราด้วยนะครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณอุ้มอิสยาด้วยนะคะ ขอให้ความรักของเขาสองคนราบรื่นอย่าเหมือนพวกเราสองคนเลยค่ะ
ได้ข่าวว่าเขาก็สะบักสะบอมอยู่เหมือนกัน
จริงเหรอ
<laughs>